สำหรับท่านที่อยากล้างปืน แต่ไม่ชอบกลิ่นเหม็น ไม่ชอบน้ำมันเต็มปืนเหมือนผม วันนี้ผมมีของดีมาแนะนำ ก่อนอื่นเคลียร์ปืนให้เรียบร้อยและถอดออก ถอดอุปกรณ์อื่นๆออกไป ความสกปรกที่สะสมจากการยิง ห้าร้อย นัด Boretech Extreme ซี แอล พี เป็นสูตรล้างปืนทั้งภายนอกและภายใน ไม่มีกลิ่นเหม็น ไม่มีน้ำมันตกค้าง เป็นสูตรเข้มข้นที่หน่วยงานตำรวจสหรัฐอเมริกานิยมใช้ แปรงเสร็จใช้ผ้าสะอาดเช็ดตามจุดต่างๆ ง่ายๆไม่มีกลิ่นเหม็น ไม่มีน้ำมันตกค้าง สะอาดเหมือนใหม่ เปรียบเทียบระหว่างก่อนและหลัง แห้งสะอาด ความสกปรกที่สะสมในลำกล้องทำให้ถอดของยาก สกปรกสุดๆ ติดเต็มมือ สำหรับสไลด์ปืนยังคงใช้ Boretech Extreme ซี แอล พี แปรงให้ทั่ว ตามด้วยผ้าสะอาด สะอาดแห้งเงาวับ เปรียบเทียบระหว่างก่อนและหลัง สูตร Boretech Shotgun Blend หรืออีกชื่อ Polymer Break เป็นสูตรเฉพาะสำหรับลำกล้องที่ยิงลูกซ้อมเป็นประจำ น้ำยาตัวนี้จะทำปฏิกิริยากับเขม่าที่เกิดจากกระสุนซ้อมให้หลุดจากลำกล้อง ใช้สำหรับส่วนที่เป็นลำกล้องเท่านั้น ไม่แนะนำใช้กับส่วนอื่นของปืน เกลียวใสคมชัดเหมือนใหม่ สิ่งสกปรกภายในลำกล้องหลุดออกมาเป็นเม็ดๆ หัวค้อมปืนก็เป็นจุดที่มีเขม่าเกาะแน่น สามารถใช้ Boretech Shotgun Blend หรืออีกชื่อ Polymer Break เพื่อกำจัดเขม่าที่เกาะแน่น เขม่าหลุดออกมาเป็นแผ่น ไกด์หลอดปืนกลับมาใช้ Boretech สูตร Extreme ซี แอล พี แมกกาซีนปืนก็เป็นส่วนที่มีสิ่งสกปรกสะสม ทำให้สปริงทำงานไม่เต็มที่เกิดปัญหากระสุนไม่ป้อน อาบน้ำเสร็จแล้วประกอบคืน หัวค้อมสะอาดประกอบกลับง่ายเลย สะอาดเหมือนใหม่ร้อยรูสบาย ที่สำคัญไม่มีกลิ่นเหม็น ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้ม แห้งสะอาดเหมือนใหม่ แถมน้ำยา Boretech มีสารเคลือบในตัว ไม่ต้องลงน้ำมันหล่อลื่นให้เสียเวลา น้ำยาล้างปืน Boretech สุด Extreme ซี แอล พี สำหรับทำความสะอาดปืน น้ำยาล้างลำกล้องปืน Boretech Shotgun Blend สำหรับทำความสะอาดลำกล้องที่ยิงลูกซ้อมเป็นประจำ ส่วนท่านที่ยิงลูกจริงเป็นประจำ เราก็มีคาร์บอนรีมูเวอร์ให้เลือกซื้อ